ยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นะคะ วันนี้เราก็อยู่ใน ID พี่นั่นเองเนาะก็ ID Bunny นะ ก็เป็น ID เด็กที่พี่ปั้นใน Pocket นั่นเองเนาะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ก็คือกิจกรรมตู้สุ่มมาพร้อม skin ด้วยนั่นเองนะแพ็ค skin นั่นเองเนาะเรามาดูเรื่องของตู้สุ่มกันเลยนะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยควรเอาตัวไหนดี มันต้องดูทีมหลักของเรานะทุกคนทีมหลักของเราจริง ๆ ที่เราปั้นจริงๆเนี่ยมันยังขาดสายอะไรนะ แล้วตัว Zeraora เป็นลูกรักหรือ main หลักของตัวเองแล้วเนี่ยเป็นตัวที่ชอบอยู่แล้วก็สุ่มตัวนี้ไปได้นะ แต่ถ้าใครเพชรไม่ถึง 20,000 จริงๆเนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะเพราะอนาคตเนี่ยมันก็จะวนมาอีกนะก็ดองเพชรต่อไปเรื่อยๆนะถ้าเรารีบสุ่มแล้วเพชรไม่พอแล้วรีบสุ่มเนี่ยเราก็จะไม่ได้นะ เพราะว่าการันตีของมันเนี่ยเกือบเกือบ20,000นะเกือบ20,000เพชรที่มันจะออกแล้วสำหรับ S Plus 2ตัวนี้นั่นเองนะสำหรับตู้ข้างล่าง แต่ตู้ข้างบนที่เคยบอกไปนะคะ ตู้ประมูลเนี่ยก็ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยนั่นเองนะถ้าเราเพชรไม่เยอะจริงตู้ข้างบนเนี่ยโดนตบจากอันดับล่วงอันดับมาได้นะถ้าไม่ติดอันดับ1ใน 6 ก็ไม่ได้ S Plus นั่นเองเนาะตู้ข้างล่างเนี่ยได้ชัวร์ๆก็ต้องประมาณเกือบเกือบ20,000นะเกือบ20,000เพชรถึงจะได้ชัวร์ๆนั่นเองถ้ามี 10,000 เพชร 15,000อะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้นะไม่ออกนะสำหรับ S Plus นั่นเองเนาะแล้วใครที่ในทีมเนี่ยยังขาดสาย damage ก็เลือก Zeraora ไปได้เลยนะก็ตัว Zeraora เนี่ยเป็นตัวทำ damage ตัวแบบ speed skill เนาะตัว skill ต่างๆ เราเคยรีวิวไปแล้วนะสำหรับ skill Zeraora กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ หรือไปกดไปดูใน playlist Pocket รีวิวโปเกมอนได้นะใน playlist ตรงนั้นเนาะก็ตัวนี้เป็นสาย Attack นะคะทุกคนก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงนะ ถ้าจะเอาให้ดีที่สุดหรือเก่งควรเลือกเอา 8 ดาวขึ้นนะ 8 ดาวขึ้นถึงจะเก่งถึงจะโอเค ถึงจะโหดอะไรอย่างนี้เนาะถ้า 8 ดาวขึ้นนะ แต่ถ้า 4 ดาวพอเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะทุกคนแล้วก็ในทีมก็อาจจะเอาเล่นคู่กับตัวสายฟ้าตัวธาตุสายฟ้าธาตุไฟฟ้าเนี่ยอีกหนึ่งตัวก็ได้ หรือจะเล่นตัวมันเดียวๆก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า Zeraora ในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีใครสุ่มแล้วบ้างแล้วก็ปั้นไปกี่ดาวแล้วบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะก็ตอนนี้อันดับ1ที่เขาปั้นแล้วพลังเยอะๆนะ อันดับ1 VIP 5 เองนะ VIP 5 โอ้โห8 ดาว VIP 5 8 ดาวนะฮะทุกคนเขาสุ่มแบบเอาตัว Zeraora โดยเฉพาะเลยนะเลเวล68 อยู่นะ พลังก็แค่ตัวของ Zeraora ตัวเดียวคือ 95,729 นะคะ8ดาวนั่นเอง อาวุธที่เขาใส่ก็จะใส่เป็นอันนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีมากๆสำหรับสีม่วงแล้วนะก็ HP 6% Speed 5.5%เขาอัพบวก 1 ด้วยเนาะแล้วก็มี damage skill ของธาตุไฟฟ้าเนี่ย 6.5%เพราะอัพบวก 1 มันก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะสำหรับอันดับที่ 2 ของเซิร์ฟนี้ก็คือคนนี้เลยนะคะก็ไม่ได้เติมด้วยนะคนนี้เห็นไหมไม่ได้เติมนะคะแต่สุ่มไป 5 ดาวนะเปิดเอาตัว Zeraora เนี่ยมา 5 ดาวเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเขาใส่อาวุธม่วงเขาใช้เป็นมงกุฎเน้น speed จริงๆ Zeraora เนี่ยคือจะเน้น damage ก็ได้นะ damage เป็น attack เนาะแล้วก็หรือ damage skill คือโบสีดำที่เป็นสีม่วงอาวุธสีม่วงเมื่อกี้เนาะที่เราให้ดูนั้นคือดีที่สุดแล้วนะหรือจะเป็นเน้น speed ก็ได้นะเพราะนิสัยมันก็มีเน้น speed ด้วยนะอันนี้เป็นเน้น speed 12%นั่นเองก็ถือว่าโอเคนะคะถ้าเขาแบบอยู่สายฟรีแล้วเขาปั้นมาถึงขนาดนี้นะ5ดาวคือ 15,734 เลยนะ อันดับที่ 3 นะคะ อันดับที่ 3 ของเซิร์ฟนี้นะก็คือ VIP 14 โอ้โห เดี๋ยวดูตัวเขาก่อนดิ โอ้โหเขามีซีการ์ดด้วยนะฮะทุกคน โอ้ มีวิตินี่นะเตเนอัสนะ แล้วก็นกวายมิวทูแล้วก็ฮูป้านั่นเอง เขาเอาอันนี้มาเพิ่มนะ ก็4ดาว พร้อม skin โอ้โห อย่างเท่ จริงๆ skin ตัวที่มันเป็นแบบเต็มๆ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนเต็มๆของ skin มันก็เป็นแบบนี้นะ แต่นี้ก็ยังไม่เห็นเอฟเฟกต์มันเนาะกดดูไม่ได้นะ ถ้าใครมี Zeraora พร้อม skin เนี่ย ส่งมาให้รีวิวได้นะฮะ โอ้โห ก็อย่างเท่เลยนะทุกคน แต่มันกดดูแบบตรงเอฟเฟกต์มันไม่ได้นะทุกคนนะประมาณนี้สำหรับ Zeraora เซเลบี้เนี่ยเป็นสาย support นะทุกคน ถ้าในทีมยังขาดสาย support ตัวนี้เล่นเดี่ยวๆได้ไหมมันก็พอเล่นได้นะ ในทีมมีสาย support แค่เซเลบี้ตัวเดียวก็ได้นะ พอเล่นได้นะ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ก็พอเล่นได้ แต่ถ้าใครจะเล่นคู่กับตัวสาย support อีกตัวแนะนำเป็นกวางนะคะ ก็จะโอเคที่สุดเนาะสำหรับเล่นคู่กับกวาง ตัวกวางกับตัวเซเลบี้เล่นคู่กันนะคะทุกคน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัวกวางเนี่ยจะเล่นคู่เขาจะหยิบยกมาเล่นคู่กับเจ้าตัวเซเลบี้นะฮะหรือกวางเล่นกวางคู่กับจิราชิอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ถ้าเล่นตัวเซเลบี้เดี่ยวๆได้ไหมก็พอเล่นได้นะแต่ถ้าอยากให้มันโอเคที่สุดดีที่สุดก็ควรเลือกกวางมาอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะช่วย support ทีมนะคะได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับ 2 ตัวนี้ถ้าเล่นคู่กันนั่นเองเนาะเรามาดูตรงเซเลบี้กันบ้างนะเซเลบี้ว่าเซิร์ฟนี้เขาปั้นไปถึงไหนนะส่วนใหญ่เซเลบี้เนี่ยมันต้องไม่ดาวเยอะก็ได้นะทุกคนแค่4ดาวก็พอเล่นได้แล้วนะก็เล่นได้แล้วสำหรับสาย support ของตัวเซเลบี้เนาะก็เป็นเน้นดาวพวกกวางก็ได้ถ้าจะเอากวางเล่นคู่กับเซเลบี้นั่นเองนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี้ก็คือ 90,090นะพลัง 90,095 ดาวนะทุกคนบวก1นั่นเองสีทองบวก1เนาะใส่อาวุธเป็นอันนี้นะอันนี้ก็จะเน้นเป็น speed หรือจะเน้นเป็นพวก แอปเปิลใส่แอปเปิลก็ได้นะเน้นเป็นเลือดนะเด้งเลือดเข้าไปเนาะสำหรับอันดับที่2นะก็ 78,392 พลังนะก็4ดาว4ดาวก็พอเล่นได้แล้วนะสำหรับเจ้าตัวเซเลบี้ก็ไม่ต้องเน้นดาวเยอะนะไปเน้นพวกกวางนะอย่างที่บอกเลยนะทุกคนแล้วก็คนนี้เนี่ยเขาปั้นมาคู่กับกวางด้วย ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะสำหรับการเล่นคู่กันเนาะสำหรับกวางกับเซเลบี้หรือจะเอากวางคู่กับเจราชิก็ได้นะสองตัวนี้ก็จะเล่นคู่กันได้เนาะก็จะได้แบบ support ทีมได้ดีขึ้นนั่นเองนะสำหรับอันดับที่ 3 ก็เป็นคนนี้เหมือนเดิมนะอันดับที่ 3 ทั้งเจ้าตัว Zeraora กับเซเลบี้นั่นเองเนาะเขาน่าจะสุ่มดองเพชรไว้เยอะนะสำหรับสายฟรีคนนี้อันดับ 2 ก็สายฟรีเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้4ดาวเหมือนกันนะทุกคนนะ70,000พลัง 74,228 นั่นเองนะนี่อันดับนี้ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวเซเลบี้กับ Zeraora นะในเซิร์ฟนี้ที่เขาปั้นกันอัพของกันนั่นเองนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่ในทีมหลักขาดสายอะไรก็เลือกเอาได้เลยนะต้องดูทีมหลักของตัวเองก่อนเนาะถึงจะมาเลือกตัวสุ่มได้ หรือว่า S พัทตัวไหนที่เป็น main ของตัวเองเป็นลูกรักของตัวเองเนี่ยเพชรถึงเพชรพอก็สุ่มได้เลยไม่มีปัญหานะคะถ้าเป็นลูกรักของตัวเองนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่แพ็คนะคะแพ็คตรงนี้เนี่ยก็สำหรับสายเปย์สายเติมที่แท้จริงนะเติมหนักเติมแรงเนี่ยก็ตู้สุ่มเนี่ยมันจะมาคู่กับ skin เนาะก็นี่เลยนะฮะเห็นไหมแพ็ค skin คือแพ็คอย่างโหดนะทุกคน 99.99 ดอลตีไป100 ดอลลาร์ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะก็แพ็คตรงนี้ถ้าใครที่เป็นสายเปย์ที่แท้จริงมีสุ่มเอา Zeraora แล้วเนี่ยพลาดไม่ได้คือ skin นะต้องเพิ่มความเท่ด้วย skin ของมันนั่นเองเนาะแล้วก็ Celebi ก็มี skin เหมือนกันนะไม่น้อยหน้าเลยก็คือ skin ตรงนี้แพ็คเหมือนกันเลยราคาเท่ากัน 99.99 ดอลนั่นเองนะสำหรับที่ใครที่แบบเป็นสายเปย์ที่แท้จริงเป็นตัวลูกรักอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดสุ่มตัวมาแล้วเลือกเติม skin แพ็ค skin ด้วยก็แล้วกันนะฮะประมาณนี้นะคะสำหรับแพ็คต่างๆ แล้วก็กิจกรรมการแนะนำต่างๆคร่าวๆก็แล้วกันนะสำหรับใครอยากดูเอฟเฟกต์ skill รีวิว skill ของเจ้าตัว Zeraora เราเคยทำไปแล้วเนาะกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ